มากมายเราไปพบพี่น้องเนาะเนี่ยสาเหตุว่าบางที่ นี่เราว่าซีมัซฮับดอกมาลิกีฮานาฟีฮัมบาลีเนาะ เดี๋ยวถึงไอ้ที่ไม่มัซฮับก็ยังลาแล้วพี่น้องนะยี่ห้อของมนุษย์ไม่ถือสักมัซฮับนั่นก็ยังเขาเรียกว่ากลุ่มพวกบิลามัซฮับินนะไม่ยึดติดกับมัซฮับ ก็ยังลาว เนี่ยยังลาวนะผลสุดท้ายพี่น้องเราเรียนมาพันพือเราก็หาทำพันนั้นทีนะแต่ถ้าเราไม่เรียนไปจากบ้านพี่น้องไปคอยหารับเล่เผือนเลยวะ เอ๊ะ มันเล่ยากพี่น้องเนาะนะมันเล่ได้ยาก ผลไม่เหมือนกันปาตาไปที่บ้านเองก็เบิ่มตั้มไม่เหมือนกันอย่าว่าเล่เผือนเรื่องเสคนละเสนี่ก็ไม่เหมือนกัน เอาไอ้เขียบลงมาเลยนั่นเนาะว่านะเราว่าทำปันนี้ เสกลุ่มนู้ว่าทำปันนู้เนี่ยผลสุดท้ายเราเรียนกันไปพันพือพี่น้อง เราก็ไปทำกันพันนั้น พอไปถึงนู่นเนาะพี่น้องเนาะ ไม่รอดได้ ไม่เถียงกันเลยเนาะต่างคนก็ทำกันหรอกแหละเนาะอย่าว่าอะไรเลยพี่น้องนะเราพักที่ซบว่าในข้างมัสยิด ข้างโรงแรมโอนากานะซบว่าตอนติดลานเหมือนกันล่ะถึงแถวนั้นไอ้ห้องข้างล่างมันก็ยังที่มัสยิดเหมือนกันล่ะมัสยิดโรงแรมก็ไล่ต่อไล่คนพี่น้องเราส่วนมากก็ติดล้านอยู่แล้วนี่พี่น้องนะล้านอารมณ์อยู่แล้วเนี่ยลงไปใส่ตานูลำโรนมายังมัสยิดโรงแรมว่าตรงนี้ตามซอมันกันเบื่อเลยเห็นอยู่ถึงแม่ติดเกลียวมาเยอะเกลียวก็จริงนูบนูมายังในจานเลยเห็นอยู่ก็หามายังตรงนี้แหละ เสบอกเราว่าได้ว่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องเรียนมาปันพือเชื่อปันพือพอถึงเวลาทำพี่น้องก็ทำลงเลยเนาะ ถึงเคยที่ไปว่าไปห้ามกันไม่ได้เนาะที่ไปบอกว่าเฮ้ยสู้อย่าไปยั้งตรงนั้นเลยปฏิเลือนหัวเพื่อนมันก็มันได้การแล้ว <laughs> ไม่ได้เลยพี่น้อง เรียนปันปรีก็ทำกันไปพนันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ศึกษาตั้งแต่นี้เลยถ้าเคยยังไม่ไปที่พี่น้องสงสัยให้มากเลยก็ถามเลยก็เรียนถามเลยก็เรียนเก็บความรู้เอ๊ะบ่มเลี้ยงวันนี้นะชวนไปฮัจญ์ลาวไม่พี่น้องนะบอกพี่น้องดอกพี่น้องไปกับเคยกับไปแล้วเนาะ ผมไม่ได้ตั้งหน้าที่จะนะเป็นเสพาพี่น้องไปฮัจญ์ไม่ใช่ แต่อยากจะบอกพี่น้องว่าเรียนนะเรียนสงสัยตรงไหน เราถามเสียโตเร็วให้เสร็จเนาะ เช่นเขาว่าอีเลยมายังที่โรงแรมผักที่มัสยิดข้างล่างกันซอไม้ล่ะตามตัวมัมฮารมนู่นแหละเสียงมันได้ยินแหละไม่ใช่บางโรงแรมเป็นโรงแรมแต่เปิดลำโพงก็ยังที่โรงแรมมันไม่ความว่านอนผักก็ได้ยินตัวมัมอันดังวิ่งวิ่งวิ่งไม่ปักลงก็ได้ก็จิมายังตามมันเนาะมายังในห้องก็ได้ แต่มันได้มาตามมัซฮับชาฟีอีมัซฮับชาฟีอีเราทัศนะมุตะมัดถือว่าตามไม่ซอพี่น้องบุคคลละพื้นที่ แต่ถึงมีแก้วขวางอยู่ลาวปะเนี่ยเดินไปหน้าก็ไม่ได้แต่ถ้าของมาลิกีมาสับเอิญพี่น้องเขาให้ได้ยินเสียงหรือว่าตัวมัมทำอะไรนี่ก็เขาตามเลยพี่น้องสังเกตเลยแต่โบนูนุ่มดุนตักบี้อยู่หนูนู่นด่านค่ายพานู่นพี่น้องตัวมัมอยู่หนูติงจวงกันเกิน300โซ่ก็ไม่ได้เกี่ยวพี่น้องน้ำได้ยินอยู่ว่าตัวมัมทำอะไรไม่ใช่ มันตักบี้อัลลอฮฺอักบัรกันมายังเลยเอ๊ะฉันไม่ห้านตรงนี้ไม่รู้ขี้เป็ดมั่งขี้นกมั่งไม่รู้อะไรเลยไม่สะอาด ฮะมันว่าอะไรคิดมากอยู่เด้พี่น้องเบื่อขี้นกพี่รามนกก็กินได้ขี้ไม่ได้ดิสก็ของกินได้ขี้ไม่ได้ก็มายังได้พี่น้องโอ้ยบัวนูมายังง่ายง่ายเลยพี่น้องเนาะเรานี่สาวว่าเอ๊ะไปตั้งตีนตรงไหนนะแต่ลืมพาสยดาไปลงสู่หยุดหรือไปเลยบัวมันมายังเล่นเล่นเร่งพี่น้องเนาะน่าเนี่ยเพราะมัซฮับพวกเขานั้นเปิดกว้าง เนี่ยเพราะฉะนั้นเรียนไปเตเรื่อยเนี่ยได้พี่น้องนะเรียนไปเตบ้านให้เรียบร้อย เลยก็เราไปนะเราก็ได้ปฏิบัติ